Present
ร่วมเดินทางสู่สหัสวรรษใหม่ ก้าวเดินไปเพื่อความเป็นคนสมบูรณ์ เลิศคุณธรรมล้ำปัญญาเพิ่มพูน พร้อมเกื้อกูลรักและสามัคคี จับมือกันเดินสู่สหัสวรรษใหม่ มุ่งมั่นไปอย่างไม่ท้อถอยหนี ใช้วิสัยทัศน์พัฒนาชีวิต ความรู้ดีกล้าคิดกล้าทำ มหาวิทยาลัย Far Eastern ก้าวเดินเพื่อเป็นผู้นำ Far Eastern Far Eastern เราจะเดินสู่ความเลิศล้ำ Far Eastern Far Eastern Together we are the best. Far Eastern Far Eastern Together we are the best. เพื่อนเอ่ยมาเถิดมาเปลี่ยนโลกด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์ประวัติศาสตร์ใหม่เถิดนา วิชาชีวิตนั่นคือการพัฒนา ที่ทรงคุณค่ากว่าวิชาใดๆ ตะวันแรงสาดส่องทอแสงงามตา เมืองบูรพาสว่างกว่าแดนไหนไหน แสงแห่งปัญญาและจัญญาล้ำดวงใจ เรืองรองทั่วไทยตราบนิจนิรันดร์มหาวิทยาลัย Far Eastern ก้าวเดินเพื่อเป็นผู้นำ Far Eastern Far Eastern เราจะเดินสู่ความเลิศล้ำ Far Eastern Far Eastern Together we are the best. Far Eastern, Far Eastern, together we are the best. Far Eastern, Far Eastern, We will do our best.
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่ก๊อฟนะครับชูเกียรติคำมูลนะครับผมที่เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนพุทธชินราชวิทยานะครับผมตอนนี้พี่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะครับคณะบริหารรัฐกิจสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับผมสาย เอช อาร์ นะครับครับที่พี่อยากจะแนะนำน้องๆที่มาเรียนมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะครับคือว่าใครที่ต้องการที่จะมาอยู่เชียงใหม่นะครับผมหรือมาได้มารับวัฒนธรรมล้านนานะครับหรือไม่ก็เป็นในส่วนของอากาศหนาวๆครับยังไงลองมาที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นดูนะครับยังไงพี่ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายปปรกิจคาริภูริภาคครับ ชื่อเล่นชื่อเบสครับ เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ หนึ่ง คณะศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษธุรกิจครับสำหรับอนาคตที่ผมอยากจะทำประกอบอาชีพนะครับ ผมคิดว่าผมอยากจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะครับ เช่นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับ หรือถ้าเป็นไปได้อยากเป็นสจ๊วตครับ มาเรียนที่มอฟาได้อะไรบ้างใช่ไหมครับ ผมคิดว่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ และยังมีคณะอาจารย์คอยให้คำปรึกษาที่ดีให้กับนักศึกษาทุกคนด้วยครับ และที่สำคัญนะครับ มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะครับ มีมาตรฐานในการสอนที่ไม่น้อยหรือว่าไม่แพ้กับมหาวิทยาลัยอื่นๆเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ พี่อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ เข้ามาเป็นนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นครับ เพราะมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นพร้อมที่จะสานฝันน้องๆทุกคนให้เป็นจริงครับ และพี่ๆและคณาจารย์ทุกท่านยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนครับ